ที่ยังนักตาไปโอ้อีกแหรอมันว่าอยู่มันใส่ลายเบียดนะบ้าเดี๋ยวนี้แทนมันวัวได้เด้๋ว่าซีหนาอยนี่นี่จะฟามากินเป็ดเนาะกิน๊บอยู่หน้าก็ให้อยู่หน้าคือเก้านะอ่ะบรรยากาศย่ำแย่หน่ออากาศอุเอาหน่อยนึงฮือเป็นคือนะ สบายดีสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุขทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองซีนในเอ็กทูคือเก้าพี่น้นองวันนี้ว่าวไล่เองกับสิ้ผ้าตะกันไปดินบุญทรงเหือเนาะอยู่บ้านสักเมืองเมืองพ้นทองแข้งจำปสาสักบานบานแม่ว่าวไล่เองเนาะทุกคนตอนนี้ห้องก็มาหอดได้เครื่องทางแล้วเนานะ,ะบุญทรงเหอเืเอ,น,อนี่เขาก็จัดตามหีดข้อไปเป็นนี่เข้าเจ้าเนาะแค้มทางไปเรื่อยเนาะนี่เส้นทางว่าวไล่มากก็คือเส้นท่าเข้มของเนาะดีทุกคน ง่ามๆก็ขาวเขาเจ้ากําลังจอกําลังสียดเกลียวเนาะไปมือนี้เงี้ก่อมากคนเดียวเดี๋ยวไปเพราะว่าแม่ครับเอือยแล้วขี่รถใหญ่เมื่อก่อนนะเนาะครับ ตอนนี้ครับมาแบ่เสือลมก่อนนะทุกคนเพราะว่าเมื่อไหร่ในเมนจะมีกินเบียร์เนะาะสังสรรค์กันเด็กหน่อยกินเป็ดนะมันก็นเป็นบุญด้วยแหละนะทุกคนตอนนี้มาแบ่เสือลมก่อนอยู่แดดทางเมื่อบานี่แหละใกล่สิ้อหอยในแดอยู่เป็นพวงลมกนะ่อนเนาะออเปอีกถามพุทธคุณแต่มันมุน,มน กวนมุนโอเคมีกับสอบน้องสอบสอบหน่อยมี่บอ่อยหร่อยนไอยอย ได้ก็ได้ฮะเนนี่ยใกล้กนสเมืออเม่อเฮ้ทุกคนตอนนี้กับมาหอดะเนะาะพระเจ้ากําลังแข่งเพื่อพระสอบนะไว้ก็แข่งขากําลังสอบเพื่อนอะอยู่ขังบัเลยทุกคน bạn Còn ừ. giao hôm à gần con nó sẽ chó mà vừa Chắc chắc cũng muốn có thằng ngủ với <laughs> เป็นรอบพี่น้องเป็นรอบต่อไปเะอ่าระวังแล้วด้วยพี่ทุกท่านเฮังสอยู่เบืงหลังเนอบต่อไปเอ้อเมือยก็พัเสียครับจังหวะตรงนี้เนาะไปใ้ไปเจ้าหลยหเด การสสีพี่น้องไงแอบเฉพาะโคแกงโคนี่เนาะรักไสยอนปวดทากณะกรรมการมตสามนมารักไสยอนปวดคนมาเยักขึนไปเถื่อน่นองนอยนประกาศเจ้าการด้ลยเพือจากลักาสิงห์นเนาะแอบสนะแอบขอช่วยท่าคณะกรรมการกองเาด้อแัที่เส้อทาะากรมการเดสผ้าให้การนอเทุกคนตอนนี้ฮะก็ เบิงทรงเพื yes. tá, ่อไปทีหอยเนาะข้าออกมาหน้าออกมาหากินเป็ดเนาะเอะทงน้ำเบาหนกันสิประมาณนี้เนาะทุกคนทันฒน์เกี่ยวเกี่ยวแต่ตมันสูกแล้วเนาะข้าออกมากินเป็ดเนาะหนึ่งสองตอนนี้ก็จะปมน้ำขึ้นเมื่อตั้งเหือดทุกคนมาใส่ โมพิตาเลยนะฟังต่อฟังต่วมาจีนที่วอาเท่าใจขาดเงที่ชองเชือขาดที่เดียวเลยที่ขาดเขาว่ฟังมาฟังว่าอะไรไหม่ขออกแล้วก็อะไรใช้ไหมวาจะได้จะมาขาดไม่ได้ดึงแหงไหล n ่หายยังเกอยูงง่ทไหนเอกันเจไนว่าฟ้ารกระจัดเมือเี้เงไอยู่หลาน้นีไปูมเา,านะไปบรจาอะไรอ่ได้ปะมาบ่ฮะมาบ่ฮะมึงไปจัดการหลว

แสีงหอดมือหอวเรื่อใครนะมันจำก่อนที่มั้กินนะครับย้ำมั้ยโอ๊อำมีอไ่อคดจับนี่ยงบงับงจับรโบนล้จับเ่ยบอเตสเด็กทุกย่างอันหนูกัดยังยังเป็ด ก็ปลาไหลเดี๋ยวนี้เนาะบวนเนี่ยไหเขาปีนีปาปีนินะจังที่นี่ไปทีไปไปน้ำกันปเห็ดเป็ด ใส่น้ำมันจะน่อยนะมานะใส่เสียกยัดลงเอาดึงพืชโอ้มีวปสอยใส่เืมถึงเสีต้มเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ดก่อนเป็ดต้มเป็ดพี่น้องให้น่าที่เจเก่าเนอะแตัดผ่ามาอีกทีนึงกินต้มเป็ดก่อนเป็ดอ ตัดเองวะไหนฮะตัดเองวะตัดเองนี่แหละอออยู่ไฮอยู่หน้าซี่เก้าจะกับวอ้าวไปเดอพี่หลังเองขอับเบาบัวไนหีเปล่าไัเบาซีไนซีนถูมันบัวได้แต่เบาซีไนนี่จะฟามากีเป็จเนาะอยู่ไฮอยู่หน้าซี่เก้านะอ่า บากาศย่มแน่นว่าอากาศอบอาหน่อยนึงคือเป็นคือนะท็อก็บ่ท็แดกั็ไ่ดกถือว่าเลยจอาจารย์สีนี่ลำะฮอมไหมโอ้ออีกไปพ่ดชีสุรอื่อพูดยังเอาเจ้าอะไปใช่ลายได้นี่ยเอคนบ้่งนี้ ตัวดัดแป้งเอาวะจำใส่วะโคตรใสเลยโค้ด้ะใส่หุมจังค่ะมัดอันนี้ไม่ีแล้คือองใส่น้ำมันจะหน่อยไงมไม่นาใส่เไียกระยับลงกระดินพืชนโอ้นหมี่ะ มนหายก,กินกินเป็นเชียงนักตาเว้ยโอ้ยอีกเลรอมันมาอยู่ใส่ลายเบียดนะบ้าเดี๋ยววนี้แผ่นมึงทุ่มใจลายไลยกินจ้องกดบันดังหนึ่งเอาไว้แต่กว่าเดียวมึงปีนเลย ตรงนี้ทีหลวนเบ่งมาเนี่ยแล้วก็หันนี่มันะม็ะไรนี่ค้อยไม่ยช่ฮะนั่นบ่ทำใหญ่ทำใหญ่เจ้าไหนบานเีน่าเนี่ยปลอดภัง โอเคทุกคนตอนนี้ก็กินขนานยายนะ้าวขึ้นนามไปเที่เพราะอ้ไเนาะอ่าบ้านนายกับทีขอจบลงเพียงสามีเดอ้อทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านนายในเ,นเดอ้อเจอกันคลิปหน้าเดอ้อทุกคนคลิปนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้านอนอยู่หน้าคือนเขาเนาะอากาศก็เมื่อยเนี่ยนะทุกคนตอนนี้ก็ก๊า,นานดังสิบแปดอาบน้ำไปก่อนจะขึ้นนอนเนาะเจอกันคลิปหน้นาเนะด้อโอ้ตื่นเบิด